รายการต่อไปบาทกันเอง
มาแล้ว
มาแล้วบาท
ของจริงละบาท
ของจริงบาทได้นี่ผู้ใดบ่เคยเบิ่งให้เฝ้ามา ผู้ใดบ่เคยฟังให้เฝ้ามา เอาละครับลูกหลาน
สวัสดีค่ะ
สมปอยค่ะ
จาก
อนุบาลค่ะ
โอ้
จากอนุบาลแต่ว่าเบิ่งลูกหลานน้องเรียนหยังค่ะ
ลูกหลานจากโรงเรียนบ้านส้มป่อยส้มป่อยวิทยาเสริมโดยท่านผู้พิทักษ์พยนต์ดาวเรืองนะครับผม
การฝึกซ้อมจากคุณครูสุวรรณกับคุณครูจอยนะคะของแท้ค่ะของแท้
ของแท้น่าจะของแท้ส้มป่อยเลย
เขาบอกว่าฝึกยังไงฝึกแต่น้อยค่ะ
ครับผม ยกก่อนครับโอ้ครูบาอาจารย์ หันหน้าไปทางบนลูกหันหน้าไปทางครูบาอาจารย์ครับ เดี๋ยวคุณจอยครับคุณหน่อย
แม่จอยมีลูกน้อยเอา
ทุกเข่าลงลูกทุกเข่าลงโอ้ยอย่ามาของไผ่เนี่ยดอก อย่ามาสิกินเขาเป็นยังจังสีใหญ่นะลูกเลย
อันนี้คือว่าท่านเต้านุ่มนะคะเนาะ
ครับผม สมมตินี่พ่อมันอยากกินนมแม่เหมือนลูกเลยหน่อย กราบลูกกราบอัญชลีวันทาอภิวา
กราบลูกกราบสวยมาก
กองคนจดก่อน กราบลงอีกลูกหนึ่งครั้งที่สอง
กราบอีกลูกสามที
ครั้งที่สองลูก
กราบอีกลูก
ครั้งที่สามลูกหนึ่งสองสาม
เก่งมาก
เห็นหัวลูกพ่อล่ะ ผมเป็นมันบังบอกไม่เหมือนบอกอันไหนกระเด็น <laughs> เอาหันมาทางนี้ลูกทีนี้หันมาทางนี้ลูก เอาไม่สามโตผู้ได้บาทเนี่ย เสียงใดเป็นเสียงใดโนบาทเนี่ยเบิ้งกระปูสิห้องเพลง เอาเติมขึ้นมาพี่แอนนิดนึงครับผมพี่น้องเอ้ยเสื้อซาดแห้งอย่าเหม็นสาบคุยกันเกิดเป็นคนอีสานให้หักแพงกันไว้ไผเฮ็ดดีให้ซอยอยู่ซอยสู้อย่าหลานเลือนไผเฮ็ดพิษให้ซอยเว้าแก้ไขดอกต่อกันสั่นแล้ว ต่อไปเป็นการแสดงคำร้องทำนองสรภัญญะฝึกลูกฝึกหลานจากโรงเรียนอนุบาลหนึ่งโรงเรียนบ้านส้มป่อยส้มป่อยวิทยาเสริมเสียงปรบมือให้แก่ลูกแก่หลานนะครับ กลับลงลูกกลับลงโอ้ย มันสวัสดีบ้า ไม่ลุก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 บาท ไหนคนไหนต้นเสียงบาทท่านหนึ่ง ดังดังละครับดังละ ไหนคนไหนจะใช้ไม้ลูกยกมือขึ้น โอ้ยเอาขย้อนคู่คนสอนได้เนาะ
อาบน้
มัสการพระคุณเจ้าทุกโลกเรียนท่านผู้ใจบุญที่เคารพทุกท่านลำดับต่อไปนี้ท่านจะได้รับฟังการขับร้องสรภัญญะ ของพวกเรานักเรียนชั้นอนุบาล 1โรงเรียนบ้านส้มป่อยส้มป่อยวิทยาเสริม ซึ่งจะมาร่วมสืบสานวัฒนธรรมภูมิปัญญาท้องถิ่นของชาวอีสานให้คงอยู่ต่อไป ช่วยเป็นกำลังใจให้พวกหนูด้วยนะคะ นะโม ภะคะวะ โอเทพไทยทั่วทิศา พี่ดอนและมาดา ทั้งครูบา และอาจารย์ ขอไหว้ คุณพระพุทธ บ ริสุทธิ์ ทุทินทานขอไหว้ ดวงวิญญาณทุกสถานในโลกา ที่ธรรมคุณพระธรรม ผู้น้อมนำ ศาสนา เอก ศาสดา เราสร้างมา จากใจใจ ไปคุณพระ ผู้ดำรง ภาวินัย พวกหนูนำวัตถุไว้ ขอรัตนตรัยจงอุ้มชู
หนักใจว่ากรรมการ
เว ลา การข้าฉัน สารพัน ขอคุณครู ให้ไพเราะ ตานาหู ให้ฟังดู จบจิตใจ เรา น้องอนุบาลขอสืบสานภูมิปัญญา จึง พร้อมใจกันมา เข้าวัดวา เพื่อฟังธรรม จึงพร้อมใจกันมา เข้าวัดวา เพื่อฟังธรรม มีพวกเรามา เข้าวัดวา เพื่อฟังธรรม สื่อสารและน้อมนำภูมิปัญญา ท้องถิ่นเฮา พวกหนูเป็นเด็กน้อยบ้านส้มป่อยชื่อโรงเรียนขยันและภาคเพียรเป็นโรงเรียนดี สีตำบล ส้มป่อยเมืองหนักป่า พระพุทธบาท ช่วยชูสง ยังยืนยงป่าจำฟ้า แผ่นดินไทย ถ้าสักการะ ยังยืนยงป่าจำฟ้า แผ่นดินไทย หนู ขอกราบลา โอกาสหน้า มาส่งเสียง เป็นร้องในสำเนียงจะลอยเวียงให้ท่านฟัง ส่งเสียงอาจไม่ดี อาภัยที่คนฟังจ้า พวกลูกขอสัญญา จะพัฒนา ให้ดีกว่าเก่า ลา ทุกทุกท่าน สู่ศาลา บันเทิงเสียง ให้ทำแต่ความดี ชั่วชีวิตจะเลิศเถิด ให้ทำแต่ความดี ชั่วชีวิตจะ เลิศเถิด
เอากราบพ่อพระลูกบาทได้หนึ่งสองสามยกคนขึ้นลูก โอ้เป็นตาอ่อนซ้อน มีการถอดพวกกันให้เบิ่งเบ้าพี่ ว่าสันว่า เอาลูกเอาให้มันแล้วให้มันแล้วโอ้ยเอามันแล้วเอาสามเพื่อเอาอีกเครื่องนึงลูกอีกเครื่องนึง เอา บาทเฮ็ดจังไหนบาทแค่นี้ โอ้แพทย์ที่สอนได้เนาะ นี่คือ การปลูกการฝังลูกหลานนะครับผม ให้หูจักห้องให้หูจักเล่าให้หูจักฮีตจารีตประเพณีฮะลุกขึ้นเนี่ยโอ้ยจะแม่ลูกไปพูดนี่แม่จะแม่ตุนพูน เจ็บมือด้วยลูกบันไดเด้อลูกไปลูกบ้านบาทท่านี่ โอ้เป็นตาอ่อนซ่อนเป็นตาอ่อนซ่อน ขาเข้ามาก็ปุ่มใส่ปุ่มใส่ ขอบพระคุณนะครับผมจากทางโรงเรียนบ้านสมปอยสมปอยวิทยาเสริมโดยท่านผู้อำนวยการ พยศดาวเรืองครูบาอาจารย์จากโรงเรียน จากอนุบาลหนึ่งนะครับผมทางการ คุณครูหน่อยคุณครูจอยเนาะ ถูกยาหลานได้เฮาครับ
ว่าหันย่านเพิ่นนอนหลับค่ะว่าหัน
<laughs>